ผู้ก่อตั้ง Cardano พร้อมท้าไฝว้หลังประธาน Fed กล่าวว่าอุตสาหกรรม crypto เต็มไปด้วยนักต้มตุ๋น ก่อนหน้านี้ทางสยามบล็อกเชนได้รายงานแล้วว่า นาย Neel Kashkari ประธานธนาคารกลางเมืองมินนีแอโพลิส ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นได้ออกมาแสดงทีท่าต่อต้าน cryptocurrency อย่างชัดเจนเนื่องจากเขาเชื่อว่าอุตสาหกรรมนี้เต็มไปด้วยการต้มตุ๋น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบิตคอยน์อีกทั้งเขายังมอง cryptocurrency ตัวอื่นๆ นอกจากบิตคอยน์ว่าเป็นเหรียญขยะและเป็นโปรเจกต์แชร์ลูกโซ่อย่างสมบูรณ์แบบด้วย แน่นอนว่าความคิดเห็นล่าสุดของ Kashkari นั้นได้ทำให้ชุมชน crypto รู้สึกหัวร้อนไปตามๆกันและได้ออกมาตอบสนองต่อความคิดเห็นของเขาอย่างรวดเร็ว นายชาลส์โฮสกินสัน ผู้ก่อตั้ง Cardano ก็เป็นหนึ่งในผู้คนเหล่านั้น โดยเขาได้ชี้ไปที่การพิมพ์เงินแบบไม่จำกัดของ Fed ว่าสิ่งนี้กำลังผลักดันให้ผู้คนเริ่มเชื่อมั่นในสกุลเงินดิจิทัลมากขึ้นในฐานะสกุลเงินที่รัฐบาลไม่อาจควบคุมได้ในขณะเดียวกันนายอเล็กซ์ แกลสไตน์หัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์ของมูลนิธิ Human Rights Foundation ได้ร่วมแบ่งปันบทความจำนวนมากเพื่อแสดงให้เห็นว่า บิตคอยน์นั้นสามารถช่วยให้ผู้คนจากประเทศต่างๆ เช่น คิวบา ไนจีเรีย และเอธิโอเปียฟื้นคืนอิสรภาพทางเศรษฐกิจและต่อสู้กับการทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างไร Kashkari เป็นผู้ที่ไม่เชื่อใน cryptocurrency มานานแล้วแต่เมื่อเร็วๆนี้เขาเริ่มมีความสงสัยเพิ่มมากขึ้นไปอีก นอกจากนี้เขายังให้ความเห็นด้วยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ cryptocurrency ทั้งหมดนั้นขับเคลื่อนโดยการปั่น คำยุยงและความสับสน Fed ได้กลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในวงการ crypto หลังจากการให้สัมภาษณ์กว่า หกสิบ นาทีที่น่าอับอายของ Kashkari ซึ่งเขากล่าวว่าธนาคารกลางยินดีที่จะพิมพ์เงินจำนวนไม่จำกัดเพื่อหนุนหลังเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา กดอ่านข่าวผู้ก่อตั้ง Cardano พร้อมท้าไฝว้หลังประธาน Fed กล่าวว่าอุตสาหกรรม crypto เต็มไปด้วยนักต้มตุ๋นต่อที่สยามบล็อกเชน